Hold da. Smager godt, hva'? Godt. Ui, dygtig skat. บุ้ย เฮ็ดคือหลาย เป็นตาป้าเจนอยากนำแท้ อยากนำบ่ป้าอ่ำครับผม ยายๆ อยากนำบ่ เห็นไหม โอ้ dygtig skat. Godt. อุ้ย อุ้ย แซ่บหลาย เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีครับ Ja. Hvad Justin skal lave? Plukke jordbær. เก็บสตรอเบอรี่ Kan du se สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
Ja, สตรอเบอรี่ โอ้ย เบิ่งไง สตรอเบอรี่ โอ้ย อนุตอรี่ซั่นน่ะ โอ้ย คือบ่คันสุก อ่ะ เอาโลด จั่งเข้าห้องน้ำดีลูก อ่ะ Kom her, skat. โอ้ย แม่พี่น้องค่ะ Kom her. Skål. เอาถ้วยมาใส่ อย่าไปหา
Fire jordbær, fire jordbær, fire jordbær. Mor, nej, det er nu, mor. Jordbær te, jordbær te.
Ja, ja.
Jordbær te.
เอา 10 หน่วยว่าซั่น
Nej.
เสร็จละ Kom så.
Jordbær.
เอา มาพี่ เอานี่ เอา หอยสิกินก่อนนี่
Det der, jordbær.
Ja, ja.
Mor, kan du den her jordbær? Der er vej, der vej.
โอ้ย มึงแน่หน่วยนี่ อยู่ลุ่มหลาย
Ej, cat. Lost cat, mor, kan du? Mor, kan du det der?
ใช่ล่ะ โอ้ย แม่นอีหลี
Kan du?
โอ้ย กะเดี๋ยวในอาทิตย์จะเฝ้าเคี่ยวค่อยหลาย Come here first. โอ้ย Nej, den vej. Nej, den vej. บ่าวปากเวอร์ เอ้า บ่ทันได้สุกติ นะ ปลูกน้อยๆ ได้พอล่อคนน้อยอยู่ค่ะ Nej, den vej. โอ้
Mor,
อย่ามาร้องเพลง ข่อยทันได้อยากฟัง
Monster.
อ่ะ อ่ะ
Der, der, den er pæn.
เออ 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 นี่หับเอานี่ ถ้าดิ Pænt tak, skat.
Der.
คุณน่ะ
Jordbær. Det der, jordbær.
Ja, ja, vent lidt. Der er ikke meget nok dem der. Uh, นั่นน่ะ
Ej, godt eller.
Så far kan spise. Den der, se. Nej, nej, ikke sådan. <laughs> ว่ามันดิบบีทิ่มมานี่ โอ้ย
Det er godt.
เออ
Eller.
Hold da. Smager godt, hva'? Godt. Ui, dygtig skat. บุ้ย <laughs> เฮ็ดคือหลาย เป็นตาป้าเจนอยากนำแท้ อยากนำบ่ป้าอ่ำครับผม ยายๆ อยากนำบ่ เห็นไหม โอ้ dygtig skat. Godt. อุ้ย อุ้ย แซ่บหลาย ชะ นั่นๆๆ หน่วยหนึ่งนั่น สิ สิ
Færdig.
เดี๋ยว แฟ อย่า อย่า โอ้
Nej, der.
Ja, den der jordbær. Se, se, jordbær, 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 ja. Der, se, อยู่ซื่อหำน้อยนั่นแหม นั่นแหม
Der.
Der jordbær แหม Se, kig, kig, mors finger. มันแหม อยู่พื้นนั่นแหม เว้ย บ่าวตาเซอร์
Lidt møg.
Der. โอ้ย ปัดเดี๋ยวต้องไปล้าง โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย แม่นหยังมาทำลายร่างกายจังวะ งาซ้ำ สีกซ้ำ โอ้ย มึงเนี่ย มันเหี่ยว ตาย เอาไปกินส้มเลย แดดมากะจั่งซี้ล่ะค่ะ แดดมาแฮ่งสุกไว ปลูกน้อยๆ ปลูกบ่หลาย พอได้ออยลูกค่ะ แต่ว่าปู่ปลูกหลายๆ มื้ออื่นสิมาตัดเล็บว่าซั่น ปู่ตัดเล็บให้แน่ว่าซั่น ลูกไผ่ไปตกตะปลาหลาย ลูกไผ่ขาไปตกปลา ปู่อยากตัดเล็บ อ่ะ คำ บ่ว่ามันเขียวตั๊ว เจ้าของเป็นคนเด็ด Nej, det er fint. Kan du se? Det bliver grønt det her, ikke muy. <coughs> บ้าวปากเบอร์ Kom her, kom her, må spise.
Nå tak.
โอ้ย ผัดว่ามันเขียว ผัดสิบ่เอาดิบัดนี้ อย่าเอามาใส่ถ้วยข่อยได้ อย่าเอามาใส่ถ้วยข่อยเด้อฟ้า โอ้ย นี่หยัง <coughs> ตื่นแต่เช้าๆ ตี 3 ไปตกปลา กลับมาก็มาเฮ็ดแนวกินให้ลูกกิน ไหนไหน ตกปลาซาบะ นายอีกซ่อนอีกหลายแม่ โอ้ย นกมาลักกินก่อนมึงเนี่ย หน่วยบักใหญ่ ปู่ลาวเอาตาข่ายไว้ ลาวปลูกหลายเนาะ ลาวเอาตาข่ายใส่ไว้ คุมไว้ นกก็ได้เนาะ Nej, skat. เจ้ายังมาหาตัดหญ้าตัดยูอยู่นี่ อาสิมามัน ใหญ่มาใส่บ่ได้ย้อนขาคอเด้
Det der.
แห้งหลาย หญ้าตั๊กแตนกำลังขึ้นงามค่ะ กำลังขึ้นสวย จอซิน stop เดี๋ยวสิเฮ็ดอันห้างให้ ให้ขาวขึ้นนำดอกกุหลาบนี่ ขาวขึ้นกับดอกกุหลาบ สองฝั่ง ซื้ออันนี้มาใส่ให้ ต้นหนึ่งตาย Nej, nej, skat. Kom så. ดอกกุหลาบกำลังสวย นี่ค่ะ จอซิน kig på mor.
Cheese.
Cheese for nej, nej. บุย บอกว่าให้กินอ่างแน่ คือบ่หันหน้ามา มุมเข้าปากหมดหน่วยเอาโลด พุ้น จักเป็นหยัง ให้แย่เอาน้อง ถึงเฮ็ดงานบ้านหุงข้าวรอแม่ แม่นอมที่มอมอคิกอะ บู๊ย <laughs> แม่มาเลยได้พับผ้า เบิ่ง แม่นอมที่มอ ให้เบิ่งนำแน่ กินอ้างหลาย พุ้น จักอ้ายหั่น โอ้ย คุณหญิงน้อยเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ล้นปากซะเนาะ ปากจุกๆ นี่ Er det smager godt?
Hvad? Godt.
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
Se, jordbær.
เออ
Strawberry.
Ja, strawberry. <laughs> สตรอเบอรี่
Kigger.
โอ้ย คิกจังได๋ เสร็จตะ นั่งลง กอด เออ แม่ว่าให้นั่งกินดีๆ ถ้วยอยู่หม่องหนึ่ง คนอยู่หม่องหนึ่ง ก็สิแม่ค่อยอัดให้ อยากอัดติพี่น้องนี่ บ่แม่นหยัง อัดให้แหน่ว่าซั่น ป้า ป้า โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ ติดคอซะเนาะ หน่วยบ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องค่ะ นี่ พ่อสิได้กินนำบ่นี่ มันสิได้เก็บใหม่ซะเลย Fint, fint. Tag ud. Godt. Dygtig, skat. เก่งมากๆ หัวนอๆ หัวนอกๆ ไหน ไหน อีกซ้อน กินหลายๆ ลูก จั่งเข้าห้องน้ำง่าย บ่าวหัวหนอ ถึงเบิ่งการ์ตูน เนี่ย โอ้เนี่ย ข้อยก็ตื่นการ์ตูนผีเจ้า เบิ่งการ์ตูนผีหลอก มือปิดตาไว้กะพอง คันแม่บ่นั่งเบิ่งนำ ย้าน ย้านแฮงเบิ่ง ปานแม่บุตรเพิ่นล่ะ แฮงย้านแฮงเบิ่ง แดงใจวาย ถูกใจบักหัวหลั่น ถูกใจปากเว้ย
Hør kat.
Ja, kat.
Hør kat.
ไหน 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 บ่ไปเหือแคทดอก เจ้าแน่ใจนะ เจ้าบ่ได้ตดข่อยเหม็น อ่ะ อ่ะ คุณแฮนดิสตัว
Den der.
โอ้ย แซ่บหลาย สดๆ จากต้น เว้าเรื่องปู่บ่คันแล้ว โทรหาลูกไผ่ ลูกไผ่คาตกปลา วันเสาร์ว่าสิมา วันอาทิตย์ วันเสาร์ก็ตก วันอาทิตย์ก็ตก มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์สิได้ตกเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่จั่งได้พาไปได้ตกปลา หาอยู่หากิน ก็เลยว่าให้มาตัดวันจันทร์ตอนบ่ายเด้อพ่อ ซั่นดอกว่า เอา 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 ซักละบาดนี้ นายอีกซ้อนพ่อปัว บอกให้สวัสดีครับ ยังบ่สวัสดีครับ ยังอยากอัดต่อ อีกหลายซ้อนสแกต หน่วยใหญ่ก็แบ่งเป็นอยู่ เอาเข้าไป ตามสบาย เอาที่พอใจ เอาที่สบายใจ พอไป แอร์แฟรี่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เบย ทำเป็นหูทวนลม แสดงว่ายังไม่อยากจบ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จัสติน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาย มือด้วย สองมือ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เวนอม จุ๊บจุ๊บ ทางไง จุ๊บจุ๊บ บุ้ย แซ่บหลาย คิกผมหัว จุ๊บจุ๊บ บุ้ย ซ่อน บอกให้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ซะ บ่อยากเฮ็ดหยัง อยากอัดต่ออยู่ บ่อยากอัด อาทิตย์